สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีครับติดตามครับตอนนี้ในช่องเบนซ์ซาวแอนด์ไรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้เหมาของไว้ครับว่าสิไปเบิ่งของนะครับผม เบิ่งแต่ทางในรูปนะครับ เบิ่งแต่ทางในรูป ก็เลยว่าสินัดเพิ่นไปเบิ่งมื้อนี้นะครับ จักสิเป็นแนวใดนะครับผมไปฮอดนี่ หน้างานแล้วบ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดนะครับผมต้องรอติดตามนะครับผมต้องรอติดตามนะครับ แต่ว่ากตีราคาเพิ่นเอาข้าวไว้แล้วนะครับผม สั้นแน่นะครับผมเอามือจับเด้อสั้นแน่นะครับผม ปกติเวลาข่าวๆนะครับออกบ้านมา จากบ้านตี 4ครับไปกลับกับประมาณ300 400กิโลนะครับผมไปกลับเอา6ล้อมานะครับผมมื้อนี้นะครับผม ก็เลยออกบ้าน ตั้งตี 4นะครับผม นะครับเบิ่งนะครับถนนเนี่ยว่างๆอยู่เลยนะครับผม นะครับผมมาเดี๋ยวพัก ปั๊มพักยังเดี๋ยวผมติดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้พลาดไปเลยนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวจอดพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ หลังออกบ้านมาแต่ดึกๆนะครับพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับมากินข้าวกันนะครับผม กับมื้อนี้มากันอยู่3คนนะครับผมเอ๊ะลงรถกันนะครับผม นะครับหมักหนึ่งผู้อูนอนนะครับลูกน้อง นอน <coughs> พักรถนะครับผมพักรถแป๊บหนึ่งนะครับผมมาหอดปั๊มนะครับผม มาหอดปั๊มพอดีนะครับพักรถแป๊บๆครับ ทักทายได้นะครับถ้าพอกันนะครับผมทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้เลยนะครับผม ทักทายกันได้นะครับผมเนี่ยนะครับรถผมนะครับ ทักทายขอสติกเกอร์กันได้นะครับผม ขอสติกเกอร์กันได้เลยนะครับไม่เป็นไรบ่แพงนะครับ แจกฟรีไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมื้อนี้แนวกินง่ายๆครับผม <laughs> แนวกินง่ายๆนะครับ ได้ หมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งนะครับ ง่ายๆเอากล้องเขามาเนี่ย กับข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวนะครับแบ่งกันกินนะครับ กินง่ายๆจังซี่นะครับผม เดี๋ยวฮอด เลาะๆมองไปเอาของถ้าถ่ายได้ถ้าผมบ่ได้ถ้าถ่ายได้ถ้าตกลงลูกค้าได้ผมก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับผมทักทายกันได้นะครับ รถผมนะครับผมขอสติกเกอร์กันได้นะครับผม บ่ยากเลยนะครับให้นะครับ อันนี้ก็ ลูกน้องนะครับนอนนะครับ นอนสบายนะครับไปเอาของนะครับ นอนจักหน่อยนะครับผมปั๊มใหญ่นะครับผมปั๊มใหญ่ ปั๊มใหญ่มากนะครับผมจอดพักนะครับหลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยนะครับกินข้าวแล้วเดินทางกันต่อนะครับ ไปกันยาวๆเลยครับผมไปกัน นะครับผมตอนนี้ ฮอดปั๊มนะครับผมบ่อน กล้าไหลอยู่เฮียนเพิ่นนะครับผม ก็สิได้กันราคานะครับต่อแล้วต่ออีกนะครับต่อจนผมสิบ่ได้นะครับตรงๆซะบอกกันราคาหนึ่งเพิ่นอยากได้อีกราคาหนึ่งนะครับผมโคตรปวดหัวเลยนะครับ ความหมายเดี๋ยวนี้อ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับของที่ได้มา ก็ได้เนี่ยนะครับสายพวกแล็กพวกอีหยังนะครับ ผมบอกนะครับบางเทียไปต่อของเพิ่นนี่โอ้ยผมบอกครับเพิ่นอยากได้นะครับผม เพิ่นอยากได้บักคักนะครับผมมาเดี๋ยวผมแจกแจงตอนชี้รถกันแล้วกันนะครับผมมันมีเพิ่นเปิดเพลงแล้วติดลิขสิทธิ์นะครับ นะครับตัวว่าหันผมอยากติดลิขสิทธิ์นะครับผม <coughs> ก็ได้มามื้อนี้ก็ บ่ค่อยหลายนะครับ ก็เบส8ใบเสียงกลาง2ใบนะครับสายผมยังก็หลายอยู่ มันเป็นจังซี่ครับ ไปฮอดแล้วปึ๊บลูกชายอยากขายราคานี้แต่ว่า แม่ก็พออยากขายราคาหนึ่งนะครับไปฮอดแล้วโอ้ย ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับเลยเฝ้า เอาได้ทำได้ก็เอาออกมาสำหรับครับเพราะเดี๋ยวมาแล้วมันไกลนะครับ นี่แหละครับปัญหาบางทีซื้อของแล้วผมอ่ะราคาผมก็บ่ได้อีหยังหลายมากมายนะครับกะ บ่ต้องต่อผมขนาดนั้นนะครับผมก็ผมสิได้มาเอานะครับผมจ้างลูกน้องอีกนะครับ ค่าน้ำมันนะครับผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่า จังซี่ครับมื้อนี้เกือบได้ตีรถเป้ากลับครับผมยันแทบบ่ได้กันนะครับผม แทบบ่ได้กันเลยนะครับผม มันบอกกับลูกชายเพิ่นอีกจังนึงบอกกับพ่อแม่อีกจังนึงนะครับผมอ่ะก็ถือว่าได้มาอยู่นะครับได้บ่หลายเดี๋ยว ผมสิ แจกแจงให้เป็นคลิปนะครับผมจะติดตามมาแล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านกันนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวทายไปครับกลับบ้านนะครับ
อ้ายก็ยึดตัวนี้แหมยึดเราท้ายแหม อยู่อย่างเจ้าหญิงก็ได้ เราเอาเป็นสตรีมเอา
แล้วก็บ้านกันนะครับผม กลับบ้านกันนะครับ สั้นๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเจ้านี้ก็ไปกันเลยนะครับผม นะครับผมตอนนี้ฮอดบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาของลงทยอยลงมีดอก12เสียงแหลม ข้อมา0คอม CC คอม 3C เสียงตองแหลมตอง8แล็กสายนะครับ แล็กสายหลายอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมนี่ตู้ก็อยู่ทั้งรถนะครับผม ขาไม้ก็มีนะครับหลายอย่างอยู่เดี๋ยวผมสิแยกออกเป็นเทียนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเบนซ์ซอยไลค์จอดเลยน้ำนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมสีมาแจกแจงอีกรอบนึงครับเดี๋ยวผมขอทยอยของลงก่อนนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณ ทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนนำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แบงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ